ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกันวันนี้เล่น TV Man เนาะเดี๋ยวเล่นตัว TV Man ให้ดูเลย ก่อนอื่นเลยฝาก Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ แวบเข้ามาดูกันแวบๆก็ได้ครับ วันนี้เดี๋ยวเราลองเล่น TV Man ไปดู Skibidi แต่ว่าเกมเนี้ย ผมไปลองเล่นมาแล้ว คือเกมเขาอะชื่อ Skibi World ไม่ใช่ Skibidi นะ มี Skibi แค่เนี้ย Skibi World คือไอตัวเก่งมันอะก็คือไอตัวหน้าก่อนเข้าเกมเลย ซึ่งบอกเลยว่าฝั่งเราสู้ไม่ได้ครับ แค่ TV Man อะ TV Man สู้กับตัวที่เป็นตัวเท่ากันอะจะบอกว่าตัวเท่ากันของฝั่ง Skibidi อะก็คือตัวที่ซื้อเท่า TV Man ซึ่ง TV Man สู้ไม่ได้เลย เพราะว่าไอ้ตัวนั้นน่ะมันใส่แว่นซึ่ง TV Man มันปล่อยแสงอะมันปล่อยไม่ได้ แล้วถามว่ายังไงล่ะเนี่ย จะสู้ยังไง ก็เดี๋ยวดูเราลองวิ่งหาดูว่าจะเจอไหมว่าจะเจอคนเล่นไหมเพราะว่าที่ดูอะครับ ตอนแรกเราคิดว่าไอ TV Man ฝั่งเราเนี่ยแม่งเก่งสุดแล้วเนาะเพราะว่ามันจะมีอีกตัวหนึ่งคือเป็นตัว jetpack ก็คือเป็นไอพ่นใช้ไอพ่นบินได้ก็คือตัวที่แพงที่สุดของฝั่ง TV Man น่ะรองลงมาก็เป็น TV Man แต่ไปมาเสร็จ พอไปเจอ Skibidi ที่เป็นฝั่งของ Skibidi ที่มันเป็นตัวเท่า TV Man ที่ราคาเท่า TV Man แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แพงกว่า TV Man ก็คือของเขาน่าจะชื่ออะไร Buzzsaw อะไรสักอย่างนะก็คือหน้านี่เลยอ่ะ หน้าโปรไฟล์ของเกมนี้เลยอ่ะไอเราตอนแรกคืออย่างน้อยมันสู้สูสีก็ไม่เท่าไหร่เนาะไปมาคือมันสู้ไม่ได้เลย และยิ่งไอตัวที่มันซื้อทีวีเนี่ย TV Man กับฝั่งนู้นน่ะ ที่มันเป็นราคาเท่ากันน่ะ มันกลายเป็น TV Man สู้ไม่ได้ อันนี้ตัวรองนะ อันนี้ตัวรองฝั่ง Skibidi นะเห็นไหมนี่อีตัวนี้แหละที่อยู่ในหน้าจออ่ะ เห็นไหมเนี่ยไอตัวใส่แว่นเนี่ย ดูมันไม่รู้ของใครน่าจะตัวมันเนี่ยมั้งพ่นไฟเนี่ยอีตัวนี้แหละคือตัวแพงที่สุดเดี๋ยวก่อนวาร์ปทันไหมอ๋อหนีไม่ทัน ไฟคอกตายเลยแม่เดี๋ยวเราไปดูกันเราไปดูเดี๋ยวไปถ้าไปเจอไอตัวที่มันใช้มันชื่อ Skibidi สวาดเนอะหน่วยสวาดไอตัวนั้นอะเดี๋ยวเราลองเก็บเงินเยอะๆก่อนเดี๋ยวผมลองเก็บเงินเยอะๆแล้วเดี๋ยวมาซื้อแล้วเดี๋ยวมารีวิวให้ดูครับไอ้ฝั่งนู้นอะแต่ถ้าพูดตรงๆแล้วอะ <laughs> โกง เพราะว่าคนสร้างเกมมันน่าจะสร้างเกมให้ Skibidi เก่งกว่าฝั่งนี้ เพราะว่า ชื่อเกมมันก็ชื่อ Skibidi เนาะ Skibidi World เนาะ เพื่อนเราไอ้นี่เราฉายก่อนฉาย เนี่ยครับเดี๋ยวดูนะ จะตายไหมเนี่ยมันบินได้ไอตัวนี้มันบินได้ดูมันบินขึ้นไปแล้วนะเห็นไหม มันบินขึ้นไปแล้วอ่ะดูดิ เดี๋ยวแป๊บเดียวมันลงมาเลือดเต็มนั่นไงเลือดเต็มแล้วเห็นไหม สู้ไม่ได้เราก็ต้องวิ่งหนีแล้วครับ เลือดเต็มเลยทีนี้ TV Man เราดูอ่อนไปเลย <laughs> อุตส่าห์เก็บเงินไว้ซะเยอะแยะเนาะ แต่เอาจริงๆมันก็ดีที่สุดในกลุ่มนี้แล้วแหละครับ ไอ TV Man นะ นี่ดูสิเอ้ยนี่ไงนี่สู้ตัวนี้ก่อน นี่ตัวเล็กตัวเล็ก เดี๋ยวไปดูไปหาไอตัวใหญ่กัน ทุบทุบทุบ โอ้โห TV Man กว่าจะต่อยได้เนาะ ง้างซะโอ้โห ไปโก้ อ้าว <laughs> เจออีกตัวหนึ่งเอาหัวโขกตายเลย ไปดิเราไปหาไอตัวใหญ่ดูดิ หาเจอไหมเนี่ย เพื่อการันตีว่าตัวเราสู้ไม่ได้เจอสไปเดอร์ เพื่อนเราไปสไปเดอร์ ไปไหนกันนะ เนี่ยวิ่งอ่ะสังเกตได้เลยนะครับ ถ้ามันไม่มีพวกตัว Skibidi อ่ะมันจะไม่มีเพลงขึ้นคือมันจะเงียบเลยนะแต่ถ้านี่ไงนี่อีตัวนี้แหละอีตัวสว่านเนี่ยเดี๋ยวดูนะปล่อยแสง เลือดไม่ลดมันมีแว่นตาเห็นไหม ดูดิ ดูดิ แย่แล้ว หนีเถอะ วาบ โอ้ยรอดตาย ยังไงอ่ะ แล้วงี้จะสู้ไงเห็นปะ ตัวเท่ากัน ราคาเท่ากัน แต่สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้เลยคือจะไปต่อยกับมันก็ยังไงล่ะ นั่นน่ะมันยืนอยู่น่ะ เอาไงดีล่ะพี่น้อง แล้วเอาเครื่องบินเจ็ตไปสู้กับมันเหรอไป ซื้อมาแล้วเนี่ยตัวแพงที่สุดเลย เจ็ตเพด ตัวนี้ก็ไม่ทำอะไรเลยถือที่ดูดซ่วม <laughs> แล้วก็มีไอพ่นเนี่ยแหละเอาแต่มีไรเฟิลและไรเฟิลมีแค่40 นัดแต่พี่น้อง จะไป ตัวฝั่งนู้นตัวเบลเลอร์เทอร์เนี่ยบินอันนี้ดีสุดคือบินได้นั่นแหละ แต่ฝั่งนู้นน่าจะบินได้เหมือนกันมั้ง หรือว่าเราจะต้องย้ายพรรคพวกแล้วจะไปอยู่ฝั่งตัวประหลาด ไปอยู่ฝั่งไอ้นี่เหรอ Skibidi เหรอ แต่เกมเขาก็ชื่อ Skibi World เนาะ เขาก็เป็นตัวเอกอยู่แล้วแหละโอ้มันหายไปไหนแล้วเนี่ย ที่จะไปวัดซะหน่อยดิ กระสุนปืน40นัดเนี่ย อ้าว หายไปไหนวะ แสดงว่าไม่มี Skibidi เลยเห็นไหมเพลงเงียบเลยไม่มีเสียงเพลงขึ้นเลย อ้าว ดีเจอตู้นิรภัย ได้เงินเยอะเลย อ้าว ทำไมเนี่ยทำไมก่อน ทำไมตีไม่ได้ เน็ตหลุดเหรอ หรือยังไงเนี่ย อ้าว เอาเฮ้ยพี่น้อง เน็ตหลุดเหรอเน็ตหลุดก็ไม่น่าใช่เอ้ย เดี๋ยวดูดิเพื่อนเรายืนอยู่ตรงนั้นแล้วยังไง เฮ้ยหรือว่าเน็ตหลุดปะเนี่ย ทำไมเรายังวิ่งวิ่งอ้าวนั่นไงก็ไม่หลุดนะก็ยังมันก็ยังเดินกันอยู่เว้ย ไปอีกทีดิเสียดาย ตู้นั้นมีเงินเยอะด้วย ไม่นะเน็ตไม่หลุดนี่ไง ยังยิงอยู่เลย เอาละ ตู้แล้วล่ะ อะชึบ เอาเฮ้ย ตู้มันบั๊กหรือเปล่า เน็ตเนี่ยเน็ตไม่หลุดเงินยังลอยเข้าตัวอยู่เลย ช่างมันแล้วไม่เอาก็ได้วะ ไปหาไอ้ตัวสว่างก่อนใส่แว่นก่อน มาแล้วจ้า อะไรเนี่ยมันหายไปไหนกันหมด อ้าวเฮ้ยหายไปไหนกันหมด <laughs> อันนี้นี่คน โอ้ยเราเนี่ยได้แต่เก็บตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยเนาะ ตัวใหญ่ๆไปไหนหมดวะเนี่ย หาไม่เจอเอ้ยนี่ไงนี่เกิดมาอีกตัวนึง ยืนรอเลยพี่น้องยิงซะ อ้าวเฮ้ย กดออกไปเลย อย่างนี้ก็ได้เหรอ กดออกเกมไปเลย หรือว่าเกมจะมีปัญหานะครับเพราะว่าตอนที่ก่อนที่จะเข้ามารู้สึกเกมมันจะรีนะมันเข้าไม่ได้นะมันเหมือนมันตัดออกแล้วมันก็ เข้ามาก็เลยเป็นแบบงงๆอย่างนี้ไหม แต่สไปเดอร์เราก็ยังวิ่งฝ่ออยู่เลยนะ ก็ไม่นะ ก็ดูเหมือนปกติอยู่นะ บินไป บินหาพวกมันไป บินไหม เจอไหม อะไรแค่เปลี่ยนตัวแป๊บเดียวก็หาไม่เจอแล้วอะ ยิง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  นี่คือตัวที่แพงที่สุด <laughs> ของฝั่งนี้นะ ก็เท่านั้นน่ะ มีปืนอยู่40นัด แน่นอนอ่ะ มันยิงมันไม่ตายแน่นอนอ่ะ กระสุนหมดอีก ต้องไปดูแล้วว่าระหว่างฝั่ง TV Man กับฝั่ง Skibidi ใครมันเก่งกว่ากันแน่นะ แต่แน่นอนอ่ะ เกมนี้แน่นอน 1,000,000% อ่ะ เจ้าคนที่สร้างเกมฝั่ง Skibidi แน่นอน พอเล่นเอาฝั่งนี้สู้ไม่ได้เลยอ่ะ สงสัยต้องย้ายทีมแล้วมั้งพวกเราเนี่ย แต่ก็ซื้อตัวมาจะครบแล้วนะขาดอยู่2ตัว แต่แค่รู้สึกว่ามัน ไม่รู้ว่ะ มัน เป็นขายตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มีหัวออกมาจากชักโครก <laughs> มันรู้สึกแปลกๆแค่ เดี๋ยวไปดู เนี่ย ดูนะ อันนี้ก็เลือกซื้อมาใกล้จะหมดแล้วนะครับ ซื้อมาหลายตัวเลย เห็นไหม เดี๋ยวเลื่อนไปตัวข้างล่าง เนี่ยได้จะหมดแล้วนะ เห็นไหม ซื้อมาได้จะหมดแล้ว นี่ อันนี้ อ๋อ เหลือตัวนี้ เหลือ3ตัวเนาะ ยังซื้อไม่หมด นี่ 250,000 อีตัวนี้แหละที่เราฉายมันไม่ได้นะ สวาดอะไรเนี่ย นี่ตัวสุดท้ายนี่ 530,000 นี่เห็นไหม ชื่อมันคือ ตัวหน้าเกมมันเลยฮะ ก่อนเข้าเกมอ่ะ ก็ไม่รู้จะทำไงแล้วล่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยว ครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาย้ายฝั่งดีกว่า เดี๋ยวไปเล่นอี2ตัวนั้นดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง คลิปนี้น่าจะฝากไว้แค่นี้แหละครับ เพราะว่ารู้สึกว่าฝั่งเราสู้ไม่ได้แล้วแหละ นอกจากต้องอัปเดต เหมือนเกมต้องอัปเดตเอาตัวใหม่เข้ามา ถ้างั้นฝั่งเราสู้ไม่ได้แน่นอน หรือไม่ก็ต้องมีการลุมกันเกิดขึ้นนะถึงจะสู้ได้ แต่ถ้าเป็น 1-1 แบบนี้คือแบบ เราสู้ไม่ได้แน่นอนครับ เพราะว่ามันได้เปรียบเลย โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ฝากติดตามด้วยนะ สวัสดีครับ